สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอล์ฟนะครับนับเป็นเวลาให้นานพอสมควรนะครับสำหรับเรื่องราวการเดินทางตามหาน้องของนักเดินทางซึ่งในปัจจุบันก็เพิ่งจบเนื้อเรื่องที่เมือง sumeru กันไปนะครับและต้องบอกว่าเนื้อเรื่องในช่วงนี้เล่าออกมาได้ดีมากจริงๆและนอกจากเนื้อเรื่องที่เข้มข้นอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเทพต่างๆที่ทยอยเปิดตัวออกมาเรื่อยๆนะครับและนั่นจึงเป็นที่มาของคลิปในวันนี้ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับเทพ Archon ทั้งเจ็ดในเกมนี้กันนะครับจะมีใครกันบ้างก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาก็ฝากสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับกับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนนะครับตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นมาฝากสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับโปรโมชั่นแรกเติมแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพชรเติม Battle Pass หรือรายวันได้หมดเลยนะครับราคาถูกมากๆและโปรโมชั่นที่สองนะครับใช้ ยู ดี ในการเติมราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยแต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากคุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจ Overtopup เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป เริ่มจากเรื่องของภูมิภาคของ Teyvat ใน Genshin Impact ก่อนเลยละกันนะครับภูมิภาคของ Teyvat นะครับจะมีทั้งหมดเจ็ดประเทศนะครับโดยแต่ละประเทศก็จะมี Archon เป็นผู้ปกครอง Archon นะครับหรือเรียกอีกอย่างว่าเทพทั้งเจ็ดเป็นเทพที่คอยดูแลประชาชนที่ตนปกครองอยู่นะครับโดยที่แต่ละประเทศก็จะมีเอกลักษณ์ของท่าที่แตกต่างกันไปแต่เมื่อห้าร้อยปีก่อนนะครับก็ได้มีเหตุการณ์การล่มสลายของอารยธรรมโบราณซึ่งนั่นทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับเทพบางคนปลอมตัวเป็นมนุษย์และอยู่ร่วมกันกับประชาชนของตนนะครับแต่บางคนก็ไม่รอดจากเหตุการณ์นั้นและในปัจจุบันก็ได้มีเทพคนใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่แทนนะครับและนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆก่อนที่การทางหรือตัวของเราจะลืมตาตื่นขึ้นมานะครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า Archon แต่ละคนมีใครกันบ้างคนแรกนะครับ Barbatos Barbatos หรือเทพแห่งอิสรภาพคือ Anemo Archon และผู้ปกครองมอสตัดนะครับ Barbatos เป็นหนึ่งในสองจากสมาชิกทั้งเจ็ดที่รอดมาถึงปัจจุบันนะครับซึ่งในปัจจุบัน Barbatos จะอยู่ในบทบาทของเวนตินักกวีผู้รักอิสระและการดื่มไวน์นะครับจากข้อมูลนะครับได้บอกอีกว่าด้วยความที่ Barbatos รักในอิสระมากไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องของประชาชนเท่าไหร่นั่นอาจทำให้ Barbatos เป็นเทพที่อ่อนแอที่สุดก็ว่าได้นะครับในที่นี้คำว่าอ่อนแอน่าจะหมายถึง power ในการปกครองประชาชนอะไรทำนองนั้นนะครับเพราะในปัจจุบัน Barbatos ก็ไม่ค่อยได้ปรากฏตัวออกมาให้ประชาชนของตนได้เห็นมากนักนะครับและด้วยเหตุนี้จึงมีสมาชิกบางคนในคริสตจักรสงสัยในการมาอยู่ของ Anemo Archon คนนี้นะครับคนที่สองนะครับ Morax Morax คือเทพแห่งสัญญาและอีกชื่อเล็กลาปิสคือ Geo Archon และอดีตผู้ปกครองหลีเย่นะครับถ้าถามว่าทำไมถึงเป็นอดีตผู้ปกครองหลีเย่นะครับเพราะใครที่เล่น Archon Quest ของหลีเย่จบก็จะพอทราบกันนะครับว่า Morax นั้นปรารถนาให้จะเกษียณเพื่อดูว่าประชาชนของเขาสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้โดยไม่ได้รับการช่วยเหลือจาก Morax หรือไม่และถึงแม้ว่า Morax จะสละตำแหน่งแต่ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในฐานะมนุษย์หรือก็คือซงหลีที่รู้จักกันนั่นเองครับแต่ถึงอย่างนั้น Morax ก็ยังคงยึดมั่นในสัญญาที่ตัวเขาได้ให้ไว้อยู่เสมอนะครับคนที่สามเบลเซบับเบลเซบับเทพแห่งนิรันดร์หรือที่รู้จักกันในชื่อไรเดนเอนะครับไรเดนเอนะครับคือเรกโต Archon คนปัจจุบันและเป็นผู้ปกครองอินาซึมะนะครับซึ่งจากข้อมูลนะครับได้บอกไว้ว่าเบลเซบับจะแตกต่างจาก Barbatos กับ Morax นะครับเพราะเจ้าตัวดำรงตำแหน่ง Archon ได้เพียงแค่ห้าร้อยปีเท่านั้นสาเหตุก็มาจากการเสียชีวิตของมาโคโตะหรือเบลพี่สาวฝาแฝดของเอในเหตุการณ์การล่มสลายของอารยธรรมโบราณนะครับซึ่งจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เอขึ้นรับตำแหน่งเรกโต Archon แทนและปกครองอินาซึมะภายใต้ชื่อเบลนั่นเองครับคนที่สี่บัวร์อันนี้ถ้าออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบัวร์นะครับหรือที่รู้จักกันในชื่อเทพแห่งปัญญา เป็นเทพที่อายุน้อยที่สุดจากทั้ง เจ็ด คน และเป็น Dendro Archon นะครับ จริงๆบัวนี่มีหลายชื่อมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lesser Lord กุสานารี หรือชื่อเดิมก่อนที่จะสิ้นพระชนม์ก็คือ Greater Lord ลูกเทวตา ซึ่งถึงแม้ว่าเธอจะเป็น Dendro Archon แต่เธอก็สามารถปกครองประเทศของเธอได้เพียงเล็กน้อยนะครับ เพราะส่วนใหญ่การปกครองเมือง sumeru นั้นจะเป็นทางด้านของ Sage of Academy หรือกลุ่มนักปราชญ์นั่นเองนะครับที่เข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้ และในเรื่องล่าสุดก็จะเป็นการพิสูจน์ตัวเองของ Dendro Archon คนปัจจุบันนะครับว่าคู่ควรแค่ไหนกับนามเทพแห่งปัญญานะครับใครที่อยากรู้ว่าบทสรุปเป็นแบบไหน ก็สามารถมาตามบทสรุปนี้ได้นะครับในเนื้อเรื่องช่วง sumeru คนที่ ห้า โฟคารอส โฟคารอสคือ Hydro Archon และผู้ปกครองฟอนเทนนะครับ ซึ่งข้อมูลที่มียังถือว่าน้อยมากๆนะครับ เพราะมีคำใบ้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับที่ออกมาให้ผู้เล่นอย่างเราได้วิเคราะห์กันว่าโฟคารอสนั้นจะเป็นเทพแบบไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆเลยคำใบ้นั้นนะครับได้บอกกับเราว่าโฟคารอสนั้นดูจะเป็นเทพที่มีความยุติธรรมในอุดมคติ และให้ความสำคัญกับการตัดสินความผิดอย่างจริงจังนะครับ ไม่ได้ว่าเนื้อเรื่องจากนี้ที่ฟอนเทนตัวเอกของเราอาจจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมกับการตัดสินความผิดของใครบางคนก็เป็นได้นะครับคนที่ หก มุรตะ มุรตะคือชื่อมนุษย์ของไพโล Archon นะครับ รายละเอียดของเทพคนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาเท่าไหร่นะครับ มีเพียงนามที่เธอถูกเรียกนะครับว่า Lady of Fire ซึ่งทางเราคาดว่าเธอน่าจะเป็นผู้ปกครองนาบลานหรือประเทศแห่งไฟนะครับ และดูเหมือนว่ามุรตะจะมีความผูกพันกับเวเนซ่า เนื่องจากเวนตินะครับเรียกเผ่าของเธอว่าลูกหลานของมุรตะนั่นเอง แต่ยังไงซะเราก็ต้องรอดูกันนะครับว่าเรื่องราวที่นาบลานจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของตัวเอกของเราหรือไม่นะครับและข้อสุดท้ายนะครับซาริซาซาริซาคือ Cryo Archon และผู้ปกครองแสงระยานะครับ ซึ่งกองกำลังสำคัญของที่นี่ก็คือองค์กรฟาทุอิที่มีเหล่าผู้นำ Harbinger ที่แข็งแกร่งทั้ง สิบเอ็ด คนอยู่ด้วยนะครับ และเราวิเคราะห์กันตามเนื้อเรื่องดูเหมือนว่าซาริซาจะเป็นศัตรูที่อันตรายที่สุดในเนื้อเรื่องเลยนะครับ เพราะสิ่งที่เธอต้องการคือรวบรวม Gnosis ของ Archon คนอื่นๆมาเป็นของตน ส่วนจะนำไปใช้ทำอะไรตอนนี้ยังไม่มีคำตอบนะครับก็คงต้องรอติดตามในเรื่องกันต่อไปนะครับและนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆของ Archon ทั้ง เจ็ด ใน Genshin Impact ที่พอจะมีข้อมูลตอนนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่รู้กันว่าตอนนี้เนื้อเรื่องก็ได้เดินทางมาถึงประเทศที่ สาม อย่าง sumeru กันแล้วนะครับ และก็ได้ปูทางไปยังประเทศต่อไปอย่างฟอนเทเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วนะครับว่าเราจะเล่นกันตอนไหน และคุณผู้ชมล่ะครับคิดยังไงกับ Archon ทั้ง เจ็ด ในมุมมองของคุณผู้ชม เทพคนไหนแข็งแกร่งที่สุด คุณผู้ชมมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพนะครับ